อยากให้เห็นตอนชง นี่ค่ะเอ้ยนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะบอกอะไรนะคะคุณเห็นอะไรไหมสีเขียวๆอ่ะใบเตยเห็นไหมเห็นไหมใครเห็นใบเตยลงไปบ้าง ทีนี้ตามไปด้วยอะไรคะคำฝอยกระเจี๊ยบแล้วเหลืองๆนะคะเห็นไหมเหลืองๆรู้จักกันไหมรู้จักกันไหมคะเหลืองๆก็พวกเก๊กฮวยมะตูมมะตูมออกส้มๆนิดนึงเนาะ นะคะหวานจากหญ้าหวานนะคะ ประมาณนี้นะคุณดูนะคะซองล่ะอุ้ยครูเอาซองอะไรอ่ะมาแช่น้ำร้อนอันตรายหรือเปล่าคุณคะคุณดูนะคะ เมื่อกี้ซองนี้นะคะทำมาจากอะไร เนี่ยซองกับอะไรนะซองกับเชือกทำจากเยื่อใบหม่อนที่เอาไปตรวจ DNA เรียบร้อยแล้วนะคะเราถึง <laughs> ได้ฮาลาลนะคะนี่นะเพราะฉะนั้นแช่ไปเถอะค่ะเราก็เหมือนเอาสมุนไพรแช่น้ำร้อนนี่แหละนี่แหละนี่แหละอย่างเงี้ยค่ะแช่ไปแช่ไปนะคะเอาวาง เดี๋ยวพอ สักครู่นะคะก็ให้พออุ่นๆเนาะก็จะมาดื่มนะคะเพราะว่าต้องเพิ่มพลังเมื่อเช้าใช้พลังงานแต่เช้าเลยนะคะชาอุ่นแล้วนะคะอันนี้ชงตั้งแต่ต้นไลฟ์นะคะ แซ่บมาก